โหลเพื่อนช่วงเนี้ย busy มาก จ้าจ้าไว้คุยกัน โอ้ยพวกแกคือจะบอกบุญนะ ตั้งแต่ฉันไปตำวอลเปเปอร์จาก มูเตลู .com มา นี่เลย งานฉันก็เข้าแบบรัวแบบรัวๆจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ ฉันจะให้ดูคือนี่แค่บางส่วนนะ แล้วจะบอกเลยนอกจากช่วยเรื่องงาน เรื่องความรักเรื่องการเรียนเรื่องความมั่นคง เรื่องต่างๆในชีวิตคือปีชงปีชงนะ คือเลิศคือจึ้งแกขอได้เลยว่าแกอยากได้อะไรแล้วแกก็กดสร้างวอลเปเปอร์ของตัวเอง แกเห็นสีปะ ฉันได้สีเหลืองมาคือแต่ละสีนะ ขึ้นอยู่เฉพาะบุคคลเลย แกเห็นเลขวอลเปเปอร์ตรงนี้ปะฉันตำเพิ่มในเรื่องที่ฉันอยากจะได้เพิ่ม ฉันก็เลยตามบอกเลยนะว่าเรื่องเดียวสำหรับเราในชีวิตอะมันไม่พอแก สวยด้วยก็ต้องมูด้วยจ้า อันนี้ก็คือฉันนะมีความเชื่อมากเลยนะ เพราะว่าตัวฉันเองอะก็ลงมือทำทุกวันอยู่แล้วอาอาถือว่าบอกบุญแล้วนะเพื่อนสาว เธอต้องไปตาม มูเตลู .com เท่านั้น